แล้วก็อาจารย์นิดนึงอ่าไหนๆอาจารย์พูดงี้ที่ว่าสามกุลน่ะมีคนก็บอกว่าอ้าวพอสามกุลแล้วทำไมไม่มีอัลกาฟิรูนแล้วแม่สงสัยจังเลยก็กุลฮุวัลลอฮ์กุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสแล้วกุลวัลกุลอะไรนะกุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูนเอาไปไว้ไหนอืมสงสัยแล้ว
แล้วมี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 อีกกี่กุลล่ะ
อืม
ในอัลกุรอานถ้าพี่น้องจะไปดูกุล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 น่ะเยอะ
อืม
แต่ไอ้กุลที่ขึ้นต้นน่ะ เห็นไหม
อืม
กุลกุลไม่หัน
กุลเขากุลฮุวัลลอฮ์ที่ว่าเป่าไว้แล้วก่อนนอนน่ะที่อาจารย์ว่าน่ะกุลฮุวัลลอฮ์กุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลกุลอะอูซุบิร็อบบินนาสแล้วก็เอาว่ากุลยาอัยยูฮัลกาฟิรูนไม่ใส่เออก็นบีตักสั่งสาม
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
อืมอืม
ถ้าเราจะนึกเองเนี่ยที่ผมถามว่ามันมีกี่กุลล่ะ
อืม
ก็ไปหยิบที่ดีมันมีกุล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 เอามาใส่ให้หมดมันนึกเองไม่ได้ที่ว่าให้ฟังเนี่ยคือหะดีษที่ท่านหญิงไอชารายงานเป็นคำสอนของนบีเพราะงั้นนบีสอนให้อ่านสามกุล
อืม อืม อืม
เราก็เอาแค่นี้
อืม
คนบ้านเราเรียกสามกุลเพราะเราเรียกง่ายรู้จักภาษาเราก็คืออัลอิคลาสและอันนาสอัลฟะลัก
เออ อืม
กุนอูซุบิร็อบบินนาสกุนอูซุบิร็อบบิลฟะลักกุลฮุวัลลอฮุอะฮัด
อืมเดี๋ยวเวลา
จะเป่าเป่าลงมือ
อ่าพอใส่
กุนยาไม่ต้อง
อ่ากุญยาไม่ต้อง
อืม
พอใส่สมมติกุญยาใส่อีกคนงงอีกเอ๊ะฟาติฮะขนาดดีไม่ได้ใส่ฟาติฮะไปด้วยไปกันใหญ่ทีนี้เล่นยาซีนก่อนนอนเลยทีนี้มาได้ครึ่งต้นหลับไปแล้ว
เอา เอา เอาอย่างที่นบีสอนเอออาจารย์ธรรมัด
อืม อืม
มีคนเขาเคยเสนอแนะเงี้ย
ว่า
ผมบอกว่ามีมีบางช่วงผมเองที่อดนอนเยอะๆแล้วบางทีมันค้างนอนไม่หลับ
ครับ ครับ
ก็มีพวกเรานี่แหละคน พวกเราก็เสนอแนะอาจารย์เอางี้สิ
อืม
อาจารย์นอนหลับตานะแล้วก็นับ
ครับ
นึกภาพลูกลูกแกะกระโดดข้ามรั้วลูกแกะตัวที่หนึ่ง ลูกแกะตัวที่สองลูกแกะตัวที่สาม
อืม อืม
ก็นึกไปเรื่อยๆมันจะเป็นลูกแกะตัวที่ห้าร้อยตัวที่พันกันนับไปเรื่อยลูกแกะ เออ เขาก็พยายามจะเสนอแนะในสิ่งที่ บอกว่าถ้ามันถ้ามันนอนไม่หลับนะมันมันค้าง
ครับ
แล้วเราก็เออแล้วก็ทำไมไม่ใช้ อะไรล่ะถ้อยคำซิกรุลลอฮ์หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยได้บุญด้วยนอนไม่หลับก็เอาเอานอนไปดิ หรือจะอ่านกุรอานไปหรือจะอัลฮัมดุลิลละห์ อัลลอฮฺอักบัรซิกรุลลอฮ์ไปด้วยได้บุญด้วยอะไรมันนับลูกแกะตัวที่หนึ่งลูกแกะตัวมันได้บุญอะไรนะ
ครับ ครับ
อืม เอาวิธีการของนบีสอนน่ะดีที่สุดละเพราะงั้นไม่ต้องเติม
ครับ
ไม่ต้องเติมกุนยายูฮันกาฟิรุนนะ
อ้าว